โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACOB SPINNER อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับไม่ได้มาเล่นนานมากๆนะครับต้องมาจัดซะหน่อยนะครับกับกิเลนเกมดีเกมเดิมของเรานะครับวันนี้พกทุนมาที่ 60,900 บาท 69,000 บาทนะครับต้องมาจัดไม้ละ 7,500 หน่อยไหมเดี๋ยวขออนุญาตปั่นไล่เกลือก่อนแล้วกัน วันนี้พกทุนมาเยอะครับ ก็ 7,500 น่าจะไหวอยู่ คาดว่าน่าจะไหวอยู่ ไปลุ้นฟรีกันครับไม้ละ 7,500 หมุนสวยครับ12หมุนตัวคูณคูณ2อุ้ยดอกแรกถือว่าดีเลยนะ คอมโบสวยเลยนะแต่ว่า ไม่ไหลครับท่านผู้ชมจ่ายตัวแพงมาแต่ว่าไม่ไหลเสียดาย วันนี้น่าจะซื้อได้หลายไม้อยู่ครับน่าจะได้ประมาณ 5-6 ไม้ ถ้ามันไม่เจ๊ง นะท่านผู้ชม ถ้าแบบนี้ดูทรงจะ ได้อยู่ Y 3 11 ไม่มี ได้ K มาตัวเบาๆถือว่าสวย A แถว2ไป ได้อยู่มีให้ไหลมีให้คูณ มีให้ไหลมีให้คูณ ซื้อไม้ละ 7,500 ครับท่านผู้ชม ไปรุ้นกัน ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วครับเพราะว่าเจ๊งกับเกมนี้มาเมื่อก่อน วันนี้ต้องมาจัดหน่อย ได้มา1ฟรี K แถว2โอ้โหตัวถูกๆก็ยังไม่จ่ายนะท่านผู้ชม300 K 3โอ้สวยงาม Y เรือใบแถว2อ่ะ ดอกนี้โคตรสวยครับท่านผู้ชม 41,000 ครับไม้แรกก็กำไรแล้วครับตอนนี้ ไม้แรกกำไรแล้วครับท่านผู้ชม ซื้อ 7,500 ครับตอนนี้สะสมไปแล้ว 45,000 ครับไม้นี้เน้นๆเลยคูณ21 mission ของเราวันนี้เอาเป็นตัวคูณดีกว่าคูณ30คูณ30ยังไงกำไรอยู่แล้วครับ ไม้นี้น่าจะเห็นได้แค่ เป็น Y ไหม J ไปได้ Y อยู่ครับทุกคน ได้ Y อยู่ได้ Y อยู่แถว2แถวแรกเป็นไร อ้าวตัว K ตัว K ตัว K มีลุ้นเป็น10เป็น10ไหม โอ้โหเป็น J ครับ27คูณแค่27 50,000ไปครับดอกนี้ ไม้นี้ 50,000ไปครับท่านผู้ชม สวยคุ้มครับ ไม้2ต่อเลยครับผม mission ของเราวันนี้คือ ตัวคูณ30 เฮ้ยดอกนี้มีลุ้นดอกนี้มีลุ้น สปินเยอะ ตัวหมุนเยอะครับ14หมุน คูณไปทีละ2เดี๋ยวมาลุ้นคอมโบอีกทีนึงดอกแรกไปแล้วว่าว ดอกที่2ก็ว่าวโอ้โหให้ตายสิ ฟรีไปเลยอ่ะ2รอบอ่ะ3รอบฟรีไปเลย4รอบฟรีไปเลย โอ้โหมีวายแถว2ยังไม่มีตัวเชื่อมท่านผู้ชม เคโอ้โหรอบนี้กินจัดจัด รอบนี้กินจัดจัดครับรอบนี้เอาคืนครับ PG เอาคืนครับท่านผู้ชม เพิ่งมาครับ มาน้อยจัด เรือใบจ่ายสวยแต่ว่าตัวคูณไม่มี ไหลไปไหลไป J แถว2ไปโอ้ผักกาดแบบนี้ดอกนี้สวยครับ ตัว J แถว2โอ้โห J แถว2น่าจะมีนะไม่งั้นไหลไปอีก ไปต่อครับท่านผู้ชม ไม้แรกถือว่ากำไรแล้วนะ สุดจัดไม้แรกอ่ะ 45,000 ครับ ไม้ต่อไปแดกเลย เดี๋ยวขออีกไม้ครับท่านผู้ชมไม้นี้ยังไม่สะใจ ยังได้อีกไม้หนึ่ง เคแถวแรกมา ไม้นี้กินไปครับ เปิดนี้กินไปเปิดต่อไปมาครับท่านผู้ชม โหน้อยจัด น้อยจัดรอบนี้10รอบคูณทีละ2ครับ ไม่แน่ครับอาจจะจ่ายดีก็ได้ ว่าวไปแล้ว1ว่าวไป2อ๋อยังไม่ว่าวเป็นตัว K ก็ได้ปะ โอ้โหเป็นตัว Q กับ A สวยสวยงามแบบนี้ โอ้โหตัว J โอ้โห ได้ Y มาแบบนี้ ได้10มาตัว J แถวแรกครับผมมีลุ้น เออสวยครับ เออสวย เออสวย จ่ายเต็มอยู่ จ่ายเต็มอยู่ครับท่านผู้ชม จ่ายเต็มอยู่รอบนี้คอมโบสวย ตัวเบาไม่ว่ากันครับตัวคูณไหลเรื่อยๆอีก5หมุน มา 5,900 ดอกนี้สวยงาม โอ้โหดอกนี้ เน้นจัดๆโอ้โหเสียดายถุงเงินอันแรก กำไรครับไม้นี้กำไร เคแถว2เสียดาย มีน้อยแต่มีให้นะ เป็น Q ก็ได้เป็น A ก็ได้ ได้เป็น J มา10แถว3แตกหมื่นหน่อยแตกหมื่นหน่อย คงจะไม่ได้เห็นนะครับเอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นถ้าเป็น10แถว3นะโอ้โหไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะท่านผู้ชม สูงสุดได้ 27 ว่ะตัวคูณ โอเคครับ ก็วันนี้ถือว่าสวยงามครับกำไรตั้งแต่ไม้แรกนะครับ mission complete ไปนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ